ลองจินตนาการดูสิ ถ้ายืนอยู่กลางทะเลทรายที่กว้างใหญ่ ที่ไม่มีแม้แต่เงาของต้นไม้สักต้น ไม่มีเสียงคน ไม่มีเสียงรถ ไม่มีเสียงนก มีแค่เสียงลมที่พัดผ่านเป็นระยะ และเสียงทรายที่ลู่ไหลไปตามแรงลมเบาๆ เหมือนเสียงกระซิบในความเงียบ ใต้ท้องฟ้าที่แดดจ้า ผืนทรายทอดยาวออกไปไกลสุดสายตา ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไร จนกระทั่ง เห็นมัน ก้อนหิน ก้อนหินที่ไม่ควรจะอยู่ตรงนั้น ไม่ใช่ก้อนหินธรรมดา มันใหญ่ ใหญ่มาก ใหญ่จนเงาของมันทอดยาวไปบนทรายหลายสิบเมตร และสิ่งที่แปลกที่สุดคือ ไม่มีใครรู้ว่ามันมาอยู่ตรงนั้นได้ยังไง ก้อนหินก้อนนี้ไม่มีใครขยับมันได้ ไม่มีเครน ไม่มีคน ไม่มีแรงใดที่พอจะเขยื้อนมันได้ มันยืนอยู่ที่นั่น เหมือนถูกฝังไว้โดยใครบางคนหรือบางอย่าง ชาวบ้านบางคนบอกว่าเวลาพายุทะเลทรายพัดแรงๆ พอเงียบลง หินก็ขยับไปเล็กน้อย บางทีอาจไม่ได้เป็นเพราะลม บางทีมันอาจขยับด้วยตัวเอง และในคืนเดือนมืด บางคนที่ตั้งเต็นท์ใกล้ๆ ก็บอกว่าเคยได้ยินเสียง เหมือนบางอย่างเคลื่อนไหวใต้พื้นทราย เสียงนั้นไม่ได้ดัง แต่มันลึก เหมือนบางอย่างหายใจเบาๆ อยู่ใต้ดิน ที่หมู่บ้านที่ห่างออกไปจากหินหลายสิบกิโลเมตร เด็กๆที่นั่นโตมากับเรื่องเล่าที่เกี่ยวกับมัน คนเฒ่าคนแก่เคยบอกว่าหินนั้นเคยเรืองแสง เมื่อพวกเขายังเด็ก บางคนบอกว่ามันเป็นประตูที่ปิดผนึกอะไรบางอย่างไว้ หรือบางคนก็บอกว่าหินนั้นมีโพรงลึกลงไป ลึกมากจนไม่รู้ว่ามันไปจบที่ไหน และที่แปลกที่สุดคือ เรื่องเล่าทุกเรื่องจะลงท้ายด้วยคำเตือน อย่าไปใกล้มัน มันไม่ชอบให้ถูกรบกวน หลายปีก่อน นักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งตั้งแคมป์ห่างจากหินแค่ร้อยเมตร กลางดึก จี พี เอส ทุกเครื่องดับพร้อมกัน เข็มทิศหมุนผิดทิศ และเช้าวันรุ่งขึ้น พวกเขาพบว่ารองเท้าทุกคู่ในแคมป์ถูกวางเรียงเป็นวงกลม โดยไม่มีรอยเท้าอื่นเลย อีกครั้งหนึ่ง มีช่างภาพเคยพยายามถ่ายรูปหินจากทุกมุม แต่พอเอารูปไปดู รูปทั้งหมดที่ถ่ายไว้ หายไป เหลือเพียงแต่รูปทะเลทรายว่างๆ แม้แต่กล้องสำรองก็ไม่มีภาพของหินนั้น บางคนเชื่อว่าหินนั้นคือไข่ ไข่ของสิ่งมีชีวิตโบราณที่หลับใหลอยู่ข้างใน ไม่มีใครรู้ว่ามันคือสัตว์อะไร แต่พอถ้ามันได้ฟักออกมาเมื่อไหร่ โลกอาจจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป บางทฤษฎีก็บอกว่ามันคือยานอวกาศ อาจจะเป็นยานที่ตกลงมาเมื่อนานมาแล้ว ภายนอกถูกกลบด้วยทรายจนเหมือนหิน แต่ภายในอาจยังมีระบบทำงานอยู่ หลายคืนมีคนเห็นแสงสีฟ้าอ่อนๆ ส่องออกมาเป็นจังหวะ เหมือนมันกำลังส่งสัญญาณกลับไปที่ไหนสักแห่ง แล้วก็มีทฤษฎีที่เศร้าที่สุด ว่าหินนั้นเคยเป็นสิ่งมีชีวิต ไม่ใช่ไข่ ไม่ใช่ยาน แต่เป็นใครบางคนที่หลับใหลไปช้าๆ และถูกกาลเวลากลืนกินจนกลายเป็นหิน แล้วหลับอยู่อย่างนั้น ไม่มีใครจำได้ว่าเขาคือใคร จนถึงวันนี้ก้อนหินก้อนนั้นก็ยังอยู่เหมือนเดิม ไม่มีใครขยับมันได้ และไม่มีใครยืนยันว่าเรื่องเล่าใดเป็นเรื่องจริง มันยังยืนนิ่งอยู่ เงียบอยู่ แต่คนที่ขับรถผ่านมักจะหันไปมองเสมอ ไม่ใช่เพราะหินดูน่าสนใจ แต่เพราะมันเหมือนกำลังมองกลับมา เรื่องนี้ไม่มีบทสรุป และบางครั้งเรื่องที่ไม่มีคำตอบ ก็เป็นเรื่องที่ชวนคิดที่สุด